มาเดี๋ยวเจอไอ้หมูป่ามึงว่ากูเหมือนไหมเอา อ่ะมึงมาได้ปะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ROV X Demon Slayer นะครับ ดาบพิฆาตอสูรตัวนี้เลยครับ inosuke โอ้โห อย่างเท่ เท่ไปไหม ใครที่อยากจะได้ inosuke นะครับ ก็รับฟรี อันนี้บอกเลยว่าฟรีนะครับ เพียงคุณเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมนะครับผมเนี่ย กิจกรรมตัวนี้นะครับ สะสมให้มันเต็มทุกอันนะสะสมปานสัตว์ป่าทั้ง 5 รูปแบบนะครับผมเราก็จะได้เจ้า inosuke ฟรีฟรีฟรีแต่ผมเนี่ยมีของฟรีอยู่มันให้เช่าวันหนึ่ง บอกเลยว่า skin โคตรสวยสวยนี่เบาตัวสวยนี่คือนิดเดียว ตัวนี้ดีกว่าพูดมาก ใครที่เล่นคนเดียวเหงาเหงาไม่รู้จะแบบโอ้ชีวิตผมเหงาว่าอยู่คนเดียว เอา skin นี้ไปเล่นรับรองเหมือนมีคนคุยกับเราตลอดเวลาไปรับชมเกมกันดีกว่า มาเดี๋ยวเจอไอ้หมูป่า นี่ โอ้โห พูดเยอะพอกัน เห็นแล้วอยากถอดเสื้อเลยโชว์เหรอฮะโชว์เหรอว่ามีกล้ามอ่ะ ดูก่อนแล้วกันให้กูมาแค่นี้ มึงว่ากูเหมือนไหมล่ะให้กูมาแค่นี้อ่ะมึงว่ากูเหมือนไหมเอา มึงว่ากูเหมือนไหมเอา อ่ะมึงว่ากูเหมือนไหมให้กูมาแค่นี้อ่ะกูถามแค่นี้แหละว่ากูเหมือนไหม มีใครรู้ป่าวว่าไอหมูป่ามันชื่ออะไร inosuke มึงว่ากูเหมือน inosuke ไหมล่ะ
First blood! An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
เดี๋ยวมึงดู carry ตัวนี้ ปับ
Tower is under attack. Dragon and Slayer have Dragon has been defeated.
Defeated.
ผีเสื้อมาทางนี้
Defeated.
เฮ้ย โอเคกูไปก่อนแหละ
An ally has been defeated.
ขอดักขากลับหน่อยนะจ๊ะ
Our Slayer Lane Tower is under attack. Our Dragon Lane Tower is under attack.
มันใช้ดาบออกขวานจะบ้าเปล่ามันใช้ขวานนี่เห็นไหมขวานมันมีสองอันใช่ไหมมันตีออกนี่จนกลายเป็นสองอันมันแบ่งครึ่งเคยดูการ์ตูนจริงไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
The Iron Defense Line has disappeared.
ต่อยจนเบี้ยวไปหมดไอ้ เหี้ย
Send in the ballista.
An enemy has been defeated.
เออดีไม่ต้องให้กูฟาร์มกันแหละ เอาตัวนี้ตัวนี้
Our Dragon Lane Tower is under attack. Slayer has been defeated.
โอเค เฮ้ยจะฟิกทำไมวะเฮียคนเขาจะเล่นไม่นั่งจับคนอื่นไม่ให้เล่นไอ้นี่นิสัยไม่ดีนะ
Team has destroyed a
เอาเวฟกัน
An ally has been defeated.
ไอ้ตัวที่นี่น่ารำคาญจริง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย รำคาญหยุดแพมไอ้กูจะเล่น
Ultimate.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
อ่ะมึงมาดิมา กูเจ็บคอแทนเลยอ๋อไม่ใช่เจ็บคออยู่แล้ว ก็นึกว่าแม่งพูดจนผมเจ็บคอแทน ดีนะ ผมมีไหวพริบผมรู้ว่าผมเจ็บคอก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่งั้นก็โทษแต่มันเลยที่ผมเจ็บคอเพราะมันน่ะ ย่ำเข้าไปที่หน้ามึงอะ
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate. Double kill.
โดนไหมมึง
Triple kill. Onslaught.
แรดอย่างแอค ไอแรดอย่างแอคแอคไปไหนเนี่ยไอแรดเนี่ยแอคไปไหนอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้โอเคโอเคโอเคมึงจะพูดอะไรก็พูดไปตามสบายเฮียกูด่ามึงจนกูเจ็บคอแล้วแม่งยังไม่เงียบอีก
Holy Dragon has been defeated.
มันอาจจะหมดแล้ว
Shut down.
ที่นี่ตอนมันพูดมันใช้มะนาววะไม่มะนาวผมลดเยอะจังวะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคได้ดักได้ดัก
Enemy ultimate.
นิ่งไว้นิ่งไว้ไปรุ่น ulti หน่อย ulti หน่อยเพื่อนเพื่อน
เหยียบเข้าไปครับผม เฮ้ยโอหายเลย7 คิว
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ตอนนี้เนี่ยเขามีให้เช่าฟรีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีทำภารกิจเอานะครับผม เสื้อเท่จังธรรมดากล้ามไม่ใช่เสื้อนี่กล้าม นี่ กล้าม แล้วก็ดูด้วยนะ มันใส่ทั้งหน้ากากไม่ได้ใส่แค่ปิดจมูกอ่ะดู หายใจไม่ออก อ่ะ พูดอย่างนี้ได้ยินไหม มึงว่ากูเหมือนไหมล่ะ อ่ะมึงว่ามึงกูเหมือนไหม เนี่ยเอา เหมือนไหม มึงว่ากูเหมือนไหม กูถามจริงเถอะว่ากูเหมือนไหมล่ะ ไม่อยากจะเปิดกล้ามให้ดู เดี๋ยวจะเก๊กันเปล่าๆหมูอ่ะหมูอ่ะหมูอ้วนอ่ะไม่ใช่หมูป่าที่กูเป็นอ่ะเหมือนหมูอ้วนอ่ะ <laughs> ใจเกเร <laughs> ใจเกเรอย่าง